แม่บอก เรื่องที่เว้ากันว่าจั่งใด อีหลีเด้อแม่ จ้า แค่นี้เด้อ
ชียอโตโคเวมากะไท มาลอเตไทยะพมือไป เนกูพอไกได้พอ เนละกันได้บากิคอ คนลาว
พี่วิทย์ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะกลับบ้านไปอยู่กับแม่
น้อย เป็นไรเนี่ย
พี่ก็รู้อยู่
รู้อะไร
นู่นไง พี่จะไปไหน
ไปตักน้ำไง
อยากอยู่ก็อยู่ไปคนเดียวพรุ่งนี้เช้าฉันจะกลับ
เฮ้ยตาชิชิวเลยบาตับปีบาใครอ่านน้องไม่มา
อ่ะอยู่บ้านไทยน้อยหน่อยพี่
แล้วไกข้อเรื่องของอะไรมาที่ไรอยู่
เป็ดโตวิให้แกก็ ผมแค่อยากจะได้มาจงยังจงบุญหัว หน่อยมีเหตุผลบ้างสิ เดี๋ยวอีกหน่อยบ้านเราก็เสร็จแล้วเดี๋ยวฝนตกมาน้ำก็มีใช้แล้ว
พี่มีเหตุผลบ้างหรือเปล่า พี่เคยคิดถึงลูกเราบ้างไหม ถ้าพี่มีเหตุผลพี่ก็ปล่อยฉันไป
เอก
ครับ
ขอผ่านทางหน่อยนะ
ครับ
อ่ะเอาไปกิน เคี้ยวเยอะฟันหัก
ครับผม วิท วิท
มีอะไร
哎呦，不叫嘛，你不叫来拍我了啊？
เรื่องฉันนั่นแหละ
不叫来叫哪里了？
ดีคลายป่ะหรอ
你看这，这哪里这样的那个了？
ยีลีคลาวะ
คืออย่างนี้ครับหัวหน้า ว่าทางการเนี่ยเขาเห็นว่าเราอยู่ในอุทยานเนี่ย ทางการนี่เขาจะไล่เราออกจากหมู่บ้านเนี่ย มันจะได้หรือหัวหน้า
มันไม่ง่ายอย่างนั้นลุงแก้ว
ครับ
คือทางการเขาก็รู้ดีว่าหมู่บ้านเราเนี่ยตั้งมาก่อนจะประกาศเขตอุทยาน
ครับ
แต่พวกเราต้องไม่สร้างปัญหาเพิ่ม
ครับ แล้วยังไงล่ะหัวหน้า
ก็นี่ไงคือทางการเขาบอกว่าอันนี้เป็นเขตทำกิน
ครับ
อันนี้เป็นเขตอุทยาน
ครับ
ถ้าพวกเราเนี่ย ลุกเข้าเขตอุทยาน
ครับ
บุกรุกป่าใช่ไหม
ครับ
มันก็ผิดกฎหมาย
ครับ
เขาจะตรงเนี้ยมาเล่นงานเรา
ครับ เออ เราก็อยู่กันหลายครอบหลายครัวต่างจิตต่างใจ ปัญหานี้ผมก็หนักใจมามากครับหัวหน้า
ใช่ใช่ใช่
哎，你会个哪？
มีเชื้อพระเถา ลอง ที่ลองอธิการกันแถว
บ้านที่อยู่จากควาลากีนะ บ้านอยู่จากควาลากีก็
Ayo, mama pete de mang se ga no.
มันมาเลเซียแหละ
Ba ke hu la mo.
နမလေးတခြား
Ba le ura sa. Ago mang se ga no we ne me sia.
我的有，你西瓦的么我来不来，现在帮就把我的有了，你把个豆啊的给我过，有没有了呗？
วิทย์
สวัสดีครับหัวหน้า
สวัสดี วันนี้ไม่เห็นไปประชุมเลย
พอดีวันนี้ไม่ว่างครับ
อ๋อ นี่บ้านใหม่เหรอ
ครับ
โอ้อยู่บนเนินสวยมาก ภูเขาล้อมรอบเลย น่าอยู่จริงๆเลย
วิทย์ นาพวกลองเลยดีแล้วฮะ
ดีแล้ว
เอาเนาะ
วิทย์แล้วเจอกัน
ครับ
หัวหน้าครับ
ขอบคุณครับ
เอาเพื่อนครับ
เฮ้ยวันนี้วิทย์เป็นไรไม่ร่าเริงเหมือนก่อนเลยเนี่ย
อ๋อวิทย์วันนี้มันมีปัญหาอยู่นิดหน่อยครับ ยายวิทย์ต้องกลับไปอยู่กับแม่ที่หนองบัวลำพู
เราวิทย์ต้องไปด้วยใช่ไหม
หัวหน้า ได้อย่างหนึ่งเรื่องสารตะกั่วคดีเรื่องสารตะกั่วเผาเราจะสู้เขาได้ไหม
โอ้ เรื่องนี้ผมหนักใจมากเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะเราชนะแน่ แต่สมัยนี้ระบบบ้านเมืองเรามันผิดเพี้ยน ไม่รู้อะไรถูกอะไรผิดมั่วไปหมด
อย่างว่าแหละเนาะเราเป็นมกเขาไปช้างไม่รู้เราจะสู้เขาได้หรือเปล่าเนาะ
แต่เราต้องมีความหวังนะ มา วิทย์ ชนแก้วหน่อย
ครับ
อย่าคิดมากมา หมดแก้วนะ
ครับ
ปาดคอมาก <laughs> ขึ้นมา
ครับ
ช่วยร้องเพลงนั้นอะที่พี่ร้องให้ผมฟังคราวที่แล้ว อีกทีได้ไหม
ได้ครับ ขอเทละวิคาโอบะโคมะมะโลลา โอ คอละบากตอบะลูจิชาชา บุลอชนะปนาบุลอจะปูจะกาเปียวขิขอมาโอชัยนาบะคุณน้องแม่ โอยันลอ ปลาผู้ไม่ลากลา ขยนอบากโกเลยยาเลยยา khi khó thế mà là tơ đùa chơi mà sao mia để con tôi cho chơi để ba lu chỉ sao à thằng nó đi cho để cha để thì lòng ba sang tụ thì khoai ai yo po lo để mà này chỉ pu chỉ khá. จอมบนอทำยันมันนี่จีอาเวลานอนนอละมาช่วยจะพันได้จีชา
วิทย์
จะชาลีตัวเดมอคดมอพอ อารา อ๋อมีนอละจะชามาตะเบเล ที่อาเยนี่จะนอน
ไปกัน ไป
โอ้ยละวิทาโอบา มโน ลากโตบาลูชาชา บุลอชเนปนาบุลอ กา ลอ มาคุณเม โอยโลปลพูไม่ลากลา ขยนอบากโตเลยยาเลยยา khi khó để mà là tơ đùa chơi mà sao mia để con tôi cho chơi để ba lu chỉ xa à thằng đó đi cho để cha để thì lòng ba sang tụ thì khoai ai yo po lo để mà này chỉ pu chỉ khá. จอมบนอทำยันมันนี่จีอาเวลานอนนอละไม่